เรื่องทัวร์เรื่องดราม่าสำหรับวันนี้ก็มีอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือกรณีที่คุณแสนดี นะลูกชายผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยไปวิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกลที่ค่อนข้างแรงอันนี้ต้องยอมรับว่าค่อนข้างแรง นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้อยคำที่ไปพูดบอกว่าเขาไม่ต้องการให้คุณพิธาเป็นนายก แล้วก็ไปพูดถึงคนที่สนับสนุนพรรคก้าวไกล ว่าเป็นพวกเด็กเหลือขอหรือว่าเด็กหัวรั้น อันนี้ก็กลับกลายเป็นว่าโอ้คำนี้ก็ต้องยอมรับกันแบบตรงไปตรงมานะครับนะเป็นถ้อยคำที่แรง นะไปมองว่าคนที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลนั้นเป็นเด็กเหลือขอแล้วก็เป็นพวกหัวรั้นทั้งที่พรรคก้าวไกลเขามี คะแนนที่มาสนับสนุนนี่หลากหลาย สิบสี่ล้าน ถูกไหมฮะอันนี้ก็ต้องยอมรับอย่างนั้น แต่ว่าแน่นอนครับพอพูดคำนี้ป๊อบทัวร์ลงกระหน่ำชนิดที่เรียกว่าคุณแสนดีต้องนั่งร้องไห้ นะถึงความไม่เหมาะสมแล้วก็ออกมาขอโทษแต่ผมเองเนี่ยผมนึกถึงใครวะผมนึกถึงคุณชัชชาติผมนี่ชื่นชมคุณชัชชาติเลยนะ คือคุณชัชชาติไม่ป้องลูกเลย นะฮะจากกรณีที่ดราม่าคราวนี้เนี่ยคุณชัชชาติ นะบอกว่าอะไรนะ เอ่อ คือหลายคนก็บอกว่าคุณแสนดีเนี่ยเป็นเด็กหรือเปล่าคุณชัชชาติบอกว่ามันไม่ใช่เด็กนะนะ แสนดีเนี่ยอายุยี่สิบสามปีแล้วไม่ใช่เด็ก แล้ว เขาก็พยายามถามอีกว่า คุณแสนดีเนี่ยเป็นเพราะมันไปเติบโตในต่างประเทศหรือเปล่า นะถึงเป็นแบบนี้ คุณชัชชาติแทนที่จะป้องลูกก็บอกว่าไม่น่าใช่นะ เออเพราะว่า คุณแสนดีนี่น่าจะอยู่เมืองไทยมากกว่าเมืองนอก ช่วงระหว่างโควิดก็มาอยู่ที่ประเทศไทยต้องเรียนรู้ประเทศไทยมากมากกว่า อันนี้คือขอชื่นชมนะ ว่าคุณชัชชาติเป็นคนที่ คือคือท่านไม่ป้องลูก คือผิดว่าไปตามผิดถูกว่ากันไปตามถูกความเป็นพ่อแน่นอนครับหัวอกความเป็นพ่อก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องนี้ขึ้น เรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ครับในการที่จะออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองกัน นะอย่างคุณแสนดีเนี่ย ก็ไม่ใช่เด็กละจริงๆก็ไม่ใช่เด็กนะครับกำลังได้รับความชื่นชมอยู่พอสมควรเนี่ยนะจากกระแสของพ่อซึ่งเป็นผู้ว่าที่เรียกว่าได้คะแนนมากในกรุงเทพมหานครเนี่ยแต่ยังไงก็แล้วแต่ผมนี่พูดตรงๆเลยผมชื่นชมคุณชัชชาติว่าเออไม่ป้องลูกเลย นะครับไม่ป้องลูกเลยบอกว่าจะไม่ขอร้องให้ลูกขอโทษด้วยแต่ก็ดีใจที่ลูกออกมาขอโทษ นะซึ่งการใช้คำประเภทอย่างนี้ไปดูถูกเหยียดหยามคนอื่นนะมันจะต่างอะไรกับระบบศักดินามันก็จะเหมือนสวทุกวันนี้แหละครับเข้าใจว่าตัวเองนั้นเนี่ยนะมีคะแนนมากกว่าประชาชนทั่วไป นะหนึ่งเสียงตัวเองเท่ากับ สองแสนห้าหมื่น อย่างนี้เป็นต้นนะครับเอาละครับวันนี้ฝากเป็นประเด็นเก็บเป็นความคิดกันครับ